วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าจากเชคอับบาสบาตาวีมาเช่นเคยนะครับ ท่านเล่าว่าวันหนึ่งอ่ะก็มีสายโทรศัพท์โทรมาหาท่านน่ะบอกว่าพ่อของเขาอ่ะกำลังจะเสียชีวิตพ่อของเขาเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลกำลังแบบเรียกว่าแย่เลย ก็เลยแบบว่าถามเชคว่าเป็นไงแบบว่า ถ้าเกิดว่าท่านเสียชีวิตวันเนี้ยทางเชคอ่ะจะสามารถไปอาบน้ำมัยยัตจัดการศพให้ได้ไหมสะดวกไหมมีเตรียมพร้อมนู่นนี่นั่นหรือยังเชคก็บอกว่าไม่มีปัญหา ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ยก็โทรมาอีกทีนึงเดี๋ยวเขาก็จะไปจัดการศพให้ปรากฏว่าก็หายเงียบไปวันถัดมาก็โทรมาอีกแล้วคล้ายๆเดิมเลยเชคพ่อฉันน่ะใกล้จะเสียชีวิตแล้วอาการอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหพูดอากงอาการเล่าเรื่องให้ฟังอ่ะแล้วก็บอกว่าท่านน่ะว่างไหมมีคิวไหมติดงานอะไรไหมสะดวกไหมก็ถามแบบเนี้ยแล้วพอเชคบอกว่าเดี๋ยวถ้าเสียชีวิตแล้วก็ค่อยโทรมาอีกทีนึงก็ได้เดี๋ยวท่านไปจัดการให้เขาก็โทรมาเงี้ยทุกวันก็ไม่ตายสักทียังไม่เสียชีวิตสักทีก็โทรมาเล่าอย่างเงี้ยทุกวันเป็นเดือนเพราะนั่นเชคบอกว่าไม่ไหวว่ะอะไรก็ไม่รู้สติดีก็ไม่รู้โทรมาอยู่นั่นทุกวันเลยไม่รู้แกล้งหรือเปล่าเขาก็เลยบล็อกเบอร์ไปเลยไม่ไหวแหละเหมือนโทรมาแกล้งอ่ะไม่เห็นตายสักทีทีนี้วันดีคืนดีก็มีสายโทรมาเข้ามาใหม่ก็มาบอกว่าเขาคือชายคนนั้นที่โทรมาหาเชคอะก่อนหน้านี้นะครับเขาโทรไม่ติดไงเขาเลยเปลี่ยนเบอร์ใหม่มาบอกว่าเขาเนี่ยพ่อเขาเสียชีวิตแล้วให้เชคไปจัดการศพให้หน่อยนะครับทีนี้เชคก็เลยไปก็ไปหามัยยัตที่โรงพยาบาลแหละที่นั่นเวลาเขาคนเสียชีวิตอะเขาจะมีห้องอาบน้ำศพให้เลยนะที่โรงพยาบาลเนี่ยเชคก็ไปถึงที่นั่นกับทีมงานเนี่ยนะก็ไปรอไอ้โทรหาพ่อเขาอะเขาบอกว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวไปช่วยแต่ว่าให้รีบจัดการศพไปก่อนเลยไม่ต้องรอเขาแต่เดี๋ยวเขาจะตามไปปรากฏว่าเชคก็เห็นว่าอ้าวเนี่ยลูกเขาโทรมาหาทุกวันเลยอะต้องรักพ่อมากๆใช่ไหมก็เลยกะว่าจะรอเชคก็รอรออยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นหลายชั่วโมงเลยปรากฏว่าก็ไม่มาไม่มีใครมาเลยญาติพี่น้องของมัยยัตเนี่ยเพราะนั่นเชคพยายามติดต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งโทรไปหาเบอร์ใหม่เขาเนี่ยที่เขาเอาเบอร์ลูกชายโทรมาเนี่ยก็โทรไปหาลูกชายเขาแล้วให้ลูกชายเขาเนี่ยติดต่อพ่อเขาให้หน่อยไอ้ลูกชายอ่ะก็ไปโทรหาพ่อของเขาแล้วพ่อเขาตอบว่าไงพ่อเขาฝากบอกลูกชายไปบอกเชคหน่อยบอกว่าไม่ว่างติดธุระทำงานอยู่ไม่ว่างลูกชายก็เลยโทรบอกเชคเชคก็อึ้งเลยนี่โทรมาเป็นเดือนๆน่ะเพื่อจะบอกเชคว่าพ่อเขาจะเสียชีวิตแล้วให้ช่วยไปอาบน้ำให้หน่อยแล้วพอวันที่พ่อเขาเสียชีวิตจริงเป็นไงบอกว่าไม่ว่างติดธุระทำงานคิดดู เพราะนั้นเชคก็เลยเป็นไง ก็เลยจัดการอาบน้ำกับทีมงานอาบน้ำศพให้เรียบร้อย พออาบเสร็จ ไอ้ญาติของเขาอะนะ ลูกคนอื่นๆเนี่ยก็ติดต่อเชคมาแล้วบอกว่าไงบอกว่าเชค ช่วยพามายัดเนี่ยก่อนจะไปละหมาดเนี่ยเดี๋ยวพามาแวะที่บ้านหน่อย เขาก็บอกบ้านเลขที่ไปนะให้เชคไปขับไปให้ญาติพี่น้องเขาได้เห็นก่อนก่อนที่จะไปละหมาดไปฝัง เขาก็เลยขับรถไปเชคกับทีมงานก็เลยขับรถพามายัดเนี่ยไป พอไปถึงที่บ้านเป็นไง เห็นว่าโอ้โหบ้านใหญ่โตเลยเป็นคฤหาสน์เลยกว้างใหญ่ไพศาลเลย พอไปถึงหน้าบ้านเป็นไงกดออดเรียก ไอ้ญาติพี่น้องเขาก็มายืนรอกันก็บอกว่าเชค เดี๋ยวไม่ต้องเอามายัดเข้าบ้านนะ เดี๋ยวไปกลับรถมาแล้วถอยหลังเข้ามาหน้าประตูรั้วเฉยๆคิดดูเขาไม่ให้มายัดเนี่ย เป็นพ่อของพวกเขาอ่ะเป็นครอบครัวของพวกเขาอ่ะเข้าบ้านเนี่ย ให้จอดอยู่นอกบ้านนี่แหละ ถอยหลังมาด้วยแล้วก็เดี๋ยวเปิดรถให้ดูเฉยๆ คือจะดูเฉยๆอ่ะ เพราะนั่นเชคก็กลับรถมาถอยหลังมาแล้วก็เปิดประตูรถเพื่อเอามายัดอ่ะ เอามาให้ดู พวกเขาเป็นไงญาติพี่น้องก็มามุงดู บางคนก็ร้องไห้นะลูกสาวเขาคนนึงมั้งนะร้องไห้บอกว่า ขอโทษเสียใจด้วยที่เขาไม่มีเวลาไปดูแลพ่อที่โรงพยาบาลเลย พ่อเขาอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเดือนน่ะ แต่ลูกเขาไม่มีใครไปดูแลเลย และไอ้คนที่โทรมาไอ้ลูกชายอ่ะ แสดงว่าเป็นไงก็ไม่เคยไปเยี่ยมเหมือนกัน สงสัยจะถามอาการจากพยาบาลอย่างเดียวเลยหรือถามจากหมออย่างเดียวเลยว่าโอ้โหแย่แล้ว ไอ้หมอหรือพยาบาลก็คงคิดว่าถ้าบอกว่าแย่แล้วก็คงมาดูกันนะปรากฏก็ไม่มีใครมาดูยิ่งแย่ก็ยิ่งคิดว่า เขาจะมาดูเขามาเยี่ยมปรากฏไม่มา จนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ย และเชคบอกว่าไง อยู่นอกรั้วนะ แต่มองเข้าไปข้างในเห็นอะไรรู้ป่ะ เต็นท์เต็มเลย ทั้งเต็นท์ทั้งโต๊ะเก้าอี้โต๊ะบุฟเฟ่ เตรียมไว้หมดแล้ว นี่ขนาดเพิ่งเสียชีวิตนะแต่ว่าของเตรียมไว้หมดแล้วแสดงว่าอะไร เตรียมมานานแล้ว เชคมองไปดีๆบอกเป็นไงอัลลอฮ์ฝุ่นเกอะเลย แสดงว่าตลอด1 เดือนที่พ่อเขาเข้าโรงพยาบาลอาการหนักเนี่ย ลูกๆเขาเตรียมจัดงานแล้ว เรียกว่าเตรียมฉลองแล้วโต๊ะเตอะเช่ามาเต็นท์เต็มไปหมดฝุ่นเคอะเลยไม่ยอมตายสักที ไม่มีใครไปเยี่ยมเลยจนกระทั่งวันตาย แล้วก็ยังไม่ให้ศพเข้าบ้านอีก เป็นไงขอให้จอดหน้าบ้านนี่แหละแล้วก็จะดูเฉยๆแล้วเป็นไงเพราะนั่นก็ดูเสร็จเรียบร้อยร้องห่มร้องไห้นะ เชคนะ จับมายัดอะ เพื่อที่จะปิดกลับไปเหมือนเดิมอะ พอท่านจับมายัดเลยนะ ท่านบอกว่าร้อนจีเลยเหมือนกับไฟเลย แสดงว่าอะไรมายัดเขารู้นะเขาได้ยินนะเขาเห็นว่าเป็นไงลูกๆของเขาไม่สนใจเขาเลย วันที่เขาตายไปเนี่ย ลูกๆไม่ได้สนใจเขาเลย แล้วพอท่านไปละหมาดนะมีญาติพี่น้องแค่ส่วนเดียวเอง ที่ไปละหมาดไปฝังศพ นอกนั้นไม่เห็นสนใจเลย อยู่เตรียมงานจัดอย่างเดียวเลย วันสองวันถัดมาน่ะ เชคบอกว่า ลงข่าวเลยนะ ว่าบ้านหลังเนี่ยจัดงานไว้อาลัยให้กับมัยยัตนี้ ยิ่งใหญ่อลังการมาก เชคบอกว่าโอ้โหแม่งยิ่งใหญ่กว่างานแต่งงานอีก เขาบอกว่าไม่เคยเห็นงานแต่งงานใครใหญ่เท่ากับงานไว้อาลัยของบ้านหลังนี้เลย ไม่รู้ไว้อาลัย หรือว่าฉลองการจากไปของมัยยัตนี้เนี่ย คงดีใจมากเลยนะได้แบ่งมรดกกันสักที นะครับ ดังนั้นผมฝากพวกเราทุกคนนะ วันนี้ ถ้าอัลลอฮ์ให้เรามีริสกีที่ดีมีรายได้ที่ดี มีชีวิตที่สุขสบายก็อย่าลืมขอบคุณอัลลอฮ์ แล้วก็อย่าลืมศาสนา มันนึกถึงเรื่องของซอฮาบะห์ท่านหนึ่งอ่ะในสมัยนบีนะ ท่านยากจน ปกตินะท่านก็ไปละหมาดประจำอ่ะอยู่ที่มัสยิดทุกคนก็เห็นนบีก็เห็น วันดีคืนดีไปขอร้องนบีบอกว่าท่านนบีขอดุอาให้ฉันหน่อย ให้ฉันเป็นไงให้ฉันร่ำรวย ให้ฉันมีริสกีดีๆท่านนบีก็เตือนแล้วบอกว่า แบบเนี้ยดีกว่าแล้ว ท่านเนี่ยเป็นแบบเนี้ยดีแล้ว แต่เขาไม่ยอมไง เขาอยากให้นบีเนี่ยขอดุอาให้กับเขา พอนบีขอดุอาให้กับเขาเป็นไง เขาเริ่มร่ำรวยไงมีทรัพย์สินเงินทองมีปศุสัตว์มีแพะแกะมีสิ่งต่างๆมากมาย จนกระทั่งเป็นไง เขาเริ่มลืมอัลลอฮ์ เขาเริ่มไม่ละหมาดสุเหร่าแล้ว เขาเริ่มไม่มาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดแล้วเริ่มหายไปแล้วเริ่มไม่ว่างแล้วเริ่มติดธุระแล้ว จนกระทั่งเป็นไง เริ่มเห็นเฉพาะวันศุกร์ก่อน พอไปมา วันศุกร์ก็ไม่เห็นแล้ว เริ่มเห็นเฉพาะวันอีด ไปไปมาไม่เห็นอีกแล้ว ไม่ว่างติดธุระ เนี่ยธุระดุนยาเนี่ย ดังนั้นวันนี้ อย่าแสวงหาความสำเร็จในโลกดุนยาเนี่ย จนกระทั่งชีวิตในอาคิเราะห์เนี่ยล้มเหลวนะ ฝากไว้เท่านี้นะสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์